สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะยำเต่านะเจ้า หรือว่าลาบเต่า หรือว่าตำเต่านะเจ้า แล้วแต่คนเรียกนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ ก็จะมีเต่านะเจ้า เป๋นเต่าใหม่เนาะ ถั่วเน่าแคบ บะเขือคืนนะเจ้า ปลาทูเข่งเนาะ หอมแดงนะเจ้า พริกขี้หนูสวน แล้วก็ตะไคร้นะเจ้า ก็เดี๋ยวไปดูแม่ยำเต่ากั๋นนะเจ้า ในส่วนของปลาทูเข่ง ถั่วเน่าแคบนี่ จี่ย่างหื้อสุกเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็แกะเอาเนื้อปลาทู เฮาจะไปตำเครื่องน้ำปรุงนะเจ้า ก็บ่มีหยังนักเนาะ มีกระเทียมนะเจ้า เนื้อปลาทู ถั่วเน่าแคบนะเจ้า ใส่ครกลงไปเนาะ มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า ละเอียดดีแล้วก็ไปหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักกะปิใส่ลงไป ตามด้วยรสดีนะเจ้า ชูรสใส่ลงไปเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะตั้งรอจ๋นเดือดบะลอดบะลอดก่อน ค่อยใส่เนื้อปลาทูลงไปนะเจ้า อันนี้ก็น้ำฮ้อนน้ำเดือดนะ ก็ตักเนื้อปลาทูตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้หื้อมันเดือดแหมกำนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็เดือดได้ตี้ก็ตักใส่กะละมังนะเจ้า พักหื้อเย็นเนาะ เพราะว่ายำเต่าเฮามันเป๋นเต่าสดนะเจ้า ก็ต้องพักน้ำปรุงหื้อเย็นเหียก่อนนะเจ้า ระหว่างรอน้ำปรุงเย็นไปเตรียมเครื่องต่างๆ กั๋นเนาะ ก็จะมีบะเขือคืนนะเจ้า เอามาหั่นมาซอยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยหอมแดงนะเจ้า มาหั่นมาซอยบางๆ เนาะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะเจ้า ใจ๊เป๋นพริกหนุ่มก็ได้นะ แล้วแต่นะเจ้า เผ็ดเหมือนกั๋นเนาะ ตะไคร้นะเจ้า มาหั่นมาซอยฝอยๆ บางๆ นะเจ้า ตามด้วยพระเอกของเราวันนี้นะเจ้า เต่านะเจ้า บ้างก็ฮ้องว่าลาบเต่า บ้างก็ตำเต่า บ้างก็ยำเต่านะ แต่ตี้บ้านฮ้องยำเต่านะเจ้า เพราะว่าลาบเต่าก็ถูกเนาะ เฮาต้องเอาเต่ามาลาบเหียก่อนนะเจ้า เปิ้นก็เลยฮ้องว่าลาบเต่านะเจ้า แต่บ้านอันฮ้องยำเต่านะเจ้า ลาบเสร็จเรียบร้อยก็พักใส่จานนะเจ้า ในส่วนของเครื่องยำเนี่ยก็หั่นซอยเสร็จเรียบร้อย ปะ ไปยำเต่ากั๋นเลยนะเจ้า น้ำปรุงเย็นเรียบร้อยก็เทเครื่องทั้งหมดตี้เฮาหั่นซอยตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า น้ำยำเต่านี่จะใส่เป๋นปูนาก็ได้ ปลาช่อนก็ได้ ปลากระป๋องก็ได้นะ ได้หมดนะเจ้า แต่วันนี้เฮามีปลาทูก็ใจ๊ปลาทูนะเจ้า เต่าใส่ลงไปนะเจ้า อันนี้เป๋นเต่าสดนะเจ้า บ่ได้ลวกนะเจ้า แม่บอกว่ามันหวานดีนะ แต่ละบ้านแต่ละจ่องก็ทำกับข้าวกับป๋าบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า เมนูเดียวกั๋นแต่มันบ่เหมือนกั๋นเนาะ เฮาอยู่กั๋นคนละบ้านนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของแม่นะเจ้า <laughs> สูตรใครก็สูตรใครเนาะ อันนี้ก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า นะ พอเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วมันเขียวกินงินนะเจ้า เต้าไหมนี่จะลำกว่าเต้าสายนะ เต้าสายมันจะหยาบสักหน้อยนึ่งนะ อันนั้นจะสีเขียวแก่ๆ นะเจ้า เต้าไหมนี่จะสีเขียวยอดตองนะเจ้า เต้าก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทบ้านเนาะ เมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า ยำเต้าเจ้า